สวัสดีครับทุกคน หลังจากที่เราได้ซองอั่งเปาจากที่ผมทำแล้วนะ ตอนนี้ผมทำแล้วนะ ผมยังไม่ได้แจกเป็นโค้ดนะ ผมแจกเป็น QR code นะครับ หลังจากที่ท่านผู้ชมไปเอา QR code จากช่องเกมของผมมา ที่ผมเอาไปแปะช่องเกมผมมา อยู่ประมาณกลางคลิปหรือปลายคลิปนะครับ ถ้าได้ QR code มาแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมมากดไลน์แบบนี้แช่ค้างนะ แช่ค้างก็ได้ ให้มันอ่านสแกน QR code แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าใครไม่ถนัดนะ มันก็จะเหมือนแบบแอดเพื่อนเลยนี่ แต่ไม่ได้มาแอดผมนะ ให้เรากดเข้าไปรับเงินเลย ถ้าใครไม่ถนัดนะ ให้กดตามนี้ กดที่ไลน์ แล้วก็อันที่ 3 นะครับ บวกเป็นรูปคนเนี่ยครับ QR code เนี่ยครับ กด QR code ใช่ไหม สมมุติว่าท่านผู้ชมมี QR code ผมอยู่แล้วใช่ไหม ท่านผู้ชมกดไปเลยนะ แป๊บนะ กด QR code ปุ๊บ ติดแล้วครับ แล้วก็กดตามลิงก์ไปครับ แล้วก็แค่ใส่เบอร์มือถือครับ แค่นี้ก็ได้เงินแล้วครับ งานสบายๆครับ โอเคครับท่านผู้ชม ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ ถ้าคนเยอะผมจะแจกเยอะครับ บ๊ายบาย.